โอเคโค้งหน่อยครับ
โอเค ค่ะ นี่ออกมาเร็วนิดนึง นี่ออกมาเร็วนิดนึงพอดี คุณพ่อไม่ค่อยไม่ค่อยสบายเล็กน้อยนะคะเมื่อเมื่อคืนน่าจะเพลียๆก็เลยเยี่ยมสั้นๆคุยก็คุยสั้นๆ ค่ะ
ในในเรื่องสุขภาพท่านเป็นยังไงบ้างครับเท่าที่พูดคุย
ก็มีเรื่องความดันนะคะแล้วก็ตอนนี้รู้สึกน่าจะ เขาบอกเพลียๆมี โอ้ตัดผมสั้นแล้วยัง ผมร่วงอยู่เลยค่ะนิดหน่อยอาจจะคงมีความเครียด
ในเรื่องสภาพจิตใจท่านยังเครียดหรือกังวลเรื่องอะไรบ้างไหมครับ
เออท่านก็ยังยิ้มยิ้มแย้มนะคะยังยังยิ้มแย้มอยู่แต่ว่าก็น่าจะน่าจะมีในเรื่องของการพักผ่อนเรื่องอะไรอย่างนี้ที่ที่อาจจะ นอนไม่ดีบ้างเป็นบางคืน
กำลังใจท่านยังดีอยู่
ก็กำลังใจโอเคค่ะคนให้กำลังใจ
ท่านยังคงทานได้ปกติใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่แน่ใจแต่ว่าเห็นบอกเมื่อคืนนอนไม่ดี ค่ะ
ว่าท่านพูดได้ให้กำลังใจอะไรท่านเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะก็ให้กำลังใจค่ะท่านก็ เอ่อเดินมาแล้วก็มานั่งคุย ที่กระจกเหมือนเดิมนะคะ ก็ก็ให้กำลังใจกันแต่ว่าเมื่อกี้อาจจะคุยสั้นๆแล้วคุยยากนิดนึงมันเป็น เป็นลูกกรงต้อง หลบหลาก หลบช่องทางแล้วก็มีวันนี้ทางหลานๆก็มีเขียนจดหมาย
ครับ
มาให้คุณตากันค่ะก็เลยฝากทางผู้คุมเขาไปให้แล้ว ค่ะ
หลานเขียนอะไรยังไงมาถึงคุณตาเป็นพิเศษไหมคะ
หลานลูกลูกคุณเอมเขียนได้แล้ว เขียน
ก็ให้กำลังใจค่ะก็ คงแบบเห็นในความ อดทนของคุณตาค่ะ ก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าถ้าส่งได้จะส่งมาบ่อยๆให้คุณตาเพื่อน
เขาเขียนเขาเป็นพี่ พี่โตนะคะเขียนแล้วก็ลงชื่อแทนน้องๆเจ็ดคนครบเลย เขียนมาให้ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ขอบคุณนะคะ
คุณที่บอกว่าคุณพ่อนอนไม่ค่อยดีหมายความว่าท่านปวดหลังแบบนี้เหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันเขาบอกว่าเขานอนไม่ค่อยดีอาจจะนอนไม่ค่อยหลับอ๋อเนี่ยค่ะ
เราเรื่องเอ็กซเรย์ปอดได้มีการถามคุณพ่อไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีนะคะเมื่อกี้ไม่ได้คุยเรื่องนี้ ถ้าปวดเรื่องนอนนอนแล้วก็คือนอนไม่ค่อยหลับแต่บางคืนก็นอนหลับดีนะคือแรกๆก็โอเคแต่ว่าแค่เมื่อคืนนี้ก็เลยเหนื่อยๆวันนี้ก็เลยเยี่ยมกันสั้นนิดหนึ่ง ค่ะไม่เป็นไรขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ก็ลองก่อนก็น่าจะแวกแวกแวกอ่ะลงลงลง
เดี๋ยวถ่ายก่อนให้กล้องถ่ายก่อน
ครับลงเลยครับหน้าลงเลยจ้า
เดียวสิบห้านาที ห้าถึงยี่สิบนาทีเอง
มาฟังเวลาเยี่ยม
ทนายไปไหนแล้วพี่พี่ทนาย
ยังไม่ออกมาเลยเนี่ยตอนแรกเขาออกมาสี่คนเลย
อ๋อทนายยังไม่ออก
เออทนายไม่ออกต้องรอทนาย
จังหวัด
รอทนายค่ะทนาย
ลงไปทางครับ ลงไปครับก็กลับแล้วลงไปแล้ว
เขาเขียนเขาเป็นพี่ พี่โตนะคะเขียนแล้วก็ลงชื่อแทนน้องๆเจ็ดคนครบเลย
โอเคนะคะ
ขออนุญาตนะคะคุณอิงที่บอกว่าคุณพ่อนอนไม่ค่อยดีหมายความว่าท่านปวดหลังแบบนี้เหรอ ไม่ทราบเหมือนกันเขาบอกว่าเขานอนไม่ค่อยดีแต่นอนไม่ค่อยหลับ
อ๋อนอนไม่ค่อยหลับ เราได้คุยต่อได้มีการถามคุณพ่อไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีนะคะมันไม่ได้คุยเรื่องนี้ ถ้าบ่นเรื่องนอนนอนแล้วเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับแต่บางคืนก็นอนหลับดีนะคืนแรกก็โอเคแต่ว่าแค่เมื่อคืนนี้ก็เลยเหนื่อยๆวันนี้ก็เลยเยี่ยมกันสั้นนิดหนึ่ง อืม มากนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ครับ
ได้ทุกคนพี่พี่พี่ปล่อยให้พี่ไม่เข้าไม่เข้า
ทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะไม่ให้คนที่เขาคอยต่อต้านนะคะแล้วก็ต่อต้านทุกรูปแบบนะคะให้ยุติกันบ้างนะคะเราก็จะมีหนังสือถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะในวันนี้ด้วยนะคะก่อนที่จะเข้าไปยื่นหนังสือเราก็จะขอ อ่านคำ ยื่นหนังสือของเราในวันนี้ให้ท่าน ผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผู้สื่อข่าวทุกท่านได้ทราบด้วยนะคะ วันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องขอให้ใช้ระเบียบและหลักเกณฑ์ ขอการพักการลงโทษและการกักขังนอกเรือนจำของกรมราชทัณฑ์ เรียนผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรม ตามที่กลุ่มคปท.หรือเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ได้ยื่นหนังสือต่อท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่อคัดค้านการกักขังนอกเรือนจำของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรนั้น ดิฉันนางสาวอุบลการคนนี้นะคะอมรศิลป์ตัวแทนกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงเห็นค้านกลุ่มคปท.และพวกซึ่งเห็นว่าขณะนี้ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามคำพิจารณาของ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง แล้วและเวลานี้ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรได้อยู่ในการควบคุมของกรมราชทัณฑ์ตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉะนั้นดิฉันเห็นว่าควรให้เป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ในการปฏิบัติต่อผู้ถูกคุมขังตามกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์และผู้ถูกคุมขังควรได้รับสิทธิตามหลักเกณฑ์ของทางราชทัณฑ์กำหนดไว้เช่นเดียวกับผู้ถูกคุมขังอื่นๆดิฉันเห็นว่าการคัดค้านของกลุ่มคปท.นั้นคือการขัดขวางก้าวก่ายแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ โดยกดดันให้กรมราชทัณฑ์ทำตามอคติความเกลียดชังของกลุ่มคปท.ไม่ยึดตามกฎกติกาหรือระเบียบที่ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนเช่น องค์ประกอบในการพักการลงโทษหรือการกักขังนอกเรือนจำนั้น ย่อมเป็นเงื่อนไขที่ใช้ได้กับผู้ต้องขังที่เข้าองค์ประกอบทุกคนไม่ต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดิฉันและมวลชนคนเสื้อแดงมีความศรัทธา ระบอบของกรมราชทัณฑ์ต่อการดำเนินการทั้งเรื่องการลงพักการลงโทษและการกักขังนอกเรือนจำเป็นอย่างยิ่งดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ท่านอธิบดีได้ใช้ธรรมาภิบาลอย่างถูกต้องโปร่งใสและเป็นธรรมตรวจสอบได้ในการพิจารณาอนุญาตให้ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรได้รับการพักโทษและการคุมขังนอกเรือนจำตามหลักเกณฑ์ที่กรมราชทัณฑ์กำหนดไว้และตามสิทธิที่ ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรสมควรได้รับ ขอแสดงความนับถือกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงค่ะ
มีคะ
ครับวันนี้เดินทางมาเนี่ยอยากอยากจะฝากเป็นกำลังใจหรือฝากอะไรถึงถึงท่านทักษิณบ้างครับ
ก็อยากจะ กราบเรียนท่านทักษิณนะคะ ผ่านสื่อถ้าเกิดแบบถึงท่านนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ พวกเรามวลชนคนเสื้อแดงนะคะ พวกเรามาด้วยอุดมการณ์และมาด้วยใจที่เรา ศรัทธาและเชื่อมั่นท่านทักษิณไม่ได้เป็นส่วนตัวนะคะ แต่พวกเราเสื้อแดงทุกคนนะคะ มองว่าท่านทักษิณอ่ะไม่ควรที่จะถูกจำคุก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ท่านทักษิณเนี่ยวันนี้ที่เดินเข้าสู่เรือนจำเนี่ย ท่านไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะคะ แต่ท่านทำเพื่อประโยชน์ของคนประชาชนทั่วไปทั้งหมดค่ะ เราไม่ได้แบบว่าฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เราเลือกที่จะ เลือกข้างที่จะอยู่แบบข้างฝั่งยุติธรรม อะไรก็แล้วแต่เราเคารพการตัดสินนะคะของศาลนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เรามองว่าในฐานะที่แบบเห็นกลุ่มคปท.มายื่นคัดค้านไม่ให้ท่านทักษิณเนี่ยนะคะได้รับสิทธิ์การพักโทษเหมือนคนอื่นๆ เหมือนผู้ถูกคุมขังคนอื่นๆ เราก็เลยจะมายื่นหนังสือว่าเราไม่เห็นด้วยกับคปท.ซึ่งถ้ากลุ่มคปท.นะคะ โดยคุณพิชิตชัยมงคลเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อคติกับท่านนายกทักษิณนะคะ ก็ไม่ควรที่จะมาแทรกแซงหรือก้าวก่าย บ้านเมืองเนี่ยนะคะ ถ้าจะเดินต่อไปได้จะต้องไม่ใช้อคตินำหน้านะคะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ท่านนายกทักษิณนะคะพวกเราจะอยู่เคียงข้างท่านตลอดและพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงนะคะก็จะรอวันที่ท่านได้รับอิสรภาพและพรรคเพื่อไทยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะเราเชื่อมั่นนะคะว่าครั้งต่อไปนี้ในเมื่อท่านทักษิณโดนกระทำครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วการการที่ท่านต้องถูกจองจองจำในครั้งนี้ก็เป็นคดีที่ หลังการรัฐประหารคตสเป็นคนร่างขึ้นมานะคะเพื่อจะทำร้ายท่านเรามั่นใจอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ ยืนหยัดสู้เคียงข้างกับท่านตลอดไปแล้วมวลชนคนเสื้อแดงนะคะวันเสาร์นี้นะคะเวลา สิบห้านาฬิกาจะมาร่วมกิจกรรมกันที่หน้าเรือนจำนี่นะคะนะคะแล้วก็
ค่ะจัดจัดทุกวันเสาร์จัดทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ สิบห้านาฬิกานะคะแล้วก็วันอาทิตย์นะคะจะมีมวลชนคนเสื้อแดงจาก ยี่สิบจังหวัดภาคอีสานจะมารวมตัวกันที่นี่ตั้งแต่เวลา
ยี่สิบจังหวัดอีสาน
สิบนาฬิกาเพื่อให้กำลังใจท่านนายกทักษิณ
แล้วก็ยืนยันนะคะ เสื้อแดงของเรานะคะ ยืนยันนะคะ จะยืนเคียงข้างท่านทักษิณพร้อมกับพรรคเพื่อไทยนะคะ ยิ่งถูกกระทำมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เรามีกำลังใจที่จะยืนเคียงข้างพรรคเพื่อไทย และเราเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเกิดช้าหรือเร็ว ถ้ามีการเลือกตั้งนะคะ เรายืนยันว่าเสื้อแดงกาเพื่อไทยแน่นอนค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองใบนะคะ ครั้งนี้จะไม่แบ่งให้ใครแน่นอนค่ะ เข็ดแล้วล่ะค่ะนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก
มาทานข้าวด้วยกันทุกวันนะคะ เวลา สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาที่หน้าเรือนจำทุกวัน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นายกทักษิณชินวัตรนะคะ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าอดีตชาติ และปัจจุบันชาติและต่อต่อไปในอนาคตนะคะ ขอให้พระองค์พานะคะ ทรงหายพระประชวรนะคะ ค่ะ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญนะคะ ค่ะ ขอกราบขอบพระทัยค่ะ ค่ะ